กดสังั้น วันนี้ก็ เดินมาหาต้นยูคานะคะ เพื่อจะไปปลูก นี่อันนี้ก็ถอนได้บางส่วนแล้วค่ะ นี่ เจออีกต้นแล้ว เราก็จะมาถอนนะคะ ถอนแบบนี้เลยเพราะว่ายูคาเป็น ไม้ที่ทนแล้ง ทนความแห้งแล้ง จะเอาไปปลูก เอาไว้ตัดขายนะคะทุกคนชีวิต คนบ้านนอกอยู่บ้านนอกมันต้องสู้มากๆเลยนะคะ เราก็มีวิถีชีวิตของเรา แต่ละคนก็จะมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะคะ ในต้นขวัญก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนี่ก็เดินหาต้นยูคา เดี๋ยววันนี้ไม่รู้จะได้สักกี่ต้น อากาศก็ค่อนข้างร้อน ทุกคนแล้วก็เดินมาเจอตรงนี้นะคะโอ้โห ต้นยูคาคือเยอะมาก ตรงนี้ก็คือคลองนะคะคลองที่น้ำมันแห้งแล้วก็ ปลูกยูคาด้าน ข้างๆนะคะทีนี้เม็ดมันตกมา ต้นมันก็งอกออกมานะคะทุกคน เมื่อคืนฝนตก พอมี ความชื้นพอจะได้ถอนต้นยูคาไปปลูกนะคะทุกคน อืมเนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะถอนต้นยูคาไปปลูก อืม เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ต้นยูคาแบบว่าไม่ต้องซื้อก็ไปหาแบบ หาตามข้างๆเนี่ยค่ะแต่แบบไม่ต้องลงทุนแต่ว่า เราเราก็ลงแรงเอานะคะทุกคน มันเป็นของฟรีนะคะ เนี่ย ถ้าอย่างช่อง พี เค อาร์ ก็เขาก็จะไปเก็บผักเก็บอะไรตามเมืองนอกนะคะส่วนของเติ้ลขวัญก็จะเก็บ ต้นยูคานะคะ นี่ ถอนไปโอ้โหต้นยูคามัน แบบนี้ก็เกิดนะคะทุกคนว่ายูคาเขาจะทน ทนต่อแบบ สภาวะอากาศแล้วก็ เกิดง่าย ขนาดเอากิ่งไปปักยังยังงอกเลยนะคะ ยังมีใบอ่อนแตกออกมาเลยนะคะ นี่ โอ้โหเยอะมากเลย เราก็จะเอาไปต่อยอดคือเอาไปปลูก อืม เยอะมากเลย ใบแต่รากแบบนี้ก็เกิดนะคะ ยูคาได้พอสมควรแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะซิ่งมอเตอร์ไซค์นะคะไปปลูกยูคากันค่ะ แมว น้องวัวมอง ไปปลูกแล้วนะคะทุกคนเป็นนาของ พี่สาวกับพี่ชายอีกเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ มา คือที่บ้านนะฝนตก แต่ที่นี่อ่ะฝนไม่มีสักเม็ดเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่เรามาถึงนะคะ มาสำรวจพื้นที่แล้ว ยังไม่เหมาะแก่การปลูกนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เลยอยากจะ กลับก่อน เดี๋ยวไปชำไว้แล้วก็จะมาปลูกวันหลัง อันนี้ ต้นที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ ฝนคราวที่แล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ปลูกให้ ฟ้า ดินดูแลนะคะ ให้เทวดาดูแล ให้เทวดาดูแลนะคะ เหมือนมันจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ยูคานี่เป็นพืชที่ทนแล้งมากๆเลย ไหนมีรอดต้นหนึ่งค่ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะยังไม่ปลูกนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนมาเยอะกว่านี้ก่อน ต้นกล้าที่เราถอนมาก็จะเอาไปชำไว้ที่บ้านก่อน เพราะตอนนี้ดู ดูแล้วถ้าปลูกวันนี้นี่คงตาย ตายร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เลยทุกคน นี่ ไม่มีน้ำเลย ไม่รู้จะไปตักน้ำที่ไหนมารดด้วยค่ะ ไกลเหลือเกิน อากาศก็ค่อนข้างร้อน ที่บ้านฝนตกและที่นี่ฝนไม่ตกเลย ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะนี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปให้กับช่องเติ้ลขวัญด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ